สวัสดีค่ะเธอวันเดลูกคุณหนูร้อนมากเธอเอาก็มังกะกระแดดนิดนึงค่ะกระแดดหรือกระแดดโอ้ยแสงอาทิตย์ก็ร้อนจะเธอจ้าโอ้ยลูกก็ทำงานโอ้ยนี่กำลังปีนคิดเมนูแล้วปีน ลูก อะไรวะ <laughs> นึกไม่ออกไม่รู้ลูกอะไร นี่เนี่ยปีนขึ้นไปเถอะชาใจแรงนัดนี่ปีนขึ้นแต่อ๋อลูกคอบโอ้ไม่ใช่ลูกคอบลูกกระโพลูกกระโพเถอะลูกกระโพ ก็ลูกกระโพภาษาอาหรับหรือภาษา กลางเขาเรียกว่าลูกอะไรวะจำไม่ได้เถอะแล้วก็ล้างกุ้งก่อนเลยเอาหัวกุ้งออกเอาอะไรออกสัดเรียบร้อยเถอะ นั่นก็ลืมเอาออกขี้ที่ผ้าล้างด้วยนะเธอนะพอดีฉันไม่เอาออกขี้ที่ไม่ผือนะกินกันไปแล้วก็หั่นอยากไข่นะคะหั่นให้เป็นแหลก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 เถอะตามจำนวนใครจะกินแบบว่าสมุนไพรเยอะก็ใส่เยอะนะแต่ฉันใส่แค่นี้พอตามปริมาณของหม้อตามปริมาณของ วัตถุดิบนะจ๊ะเธอจ๋าแล้วก็ใส่หัวข่านะคะหัวข่าค่ะแล้วก็ใส่ขี้มิ้นนะเธอขมิ้นนะเธอ ใส่เข้าไปอันนี้วันนี้ก็ได้ครกไหมนะคะยืมมาจากคนข้างบ้านนะเธอนะเพราะว่าครกนั้นที่ฉันอยู่ทำคลิปทุกวันมันเป็นครกไม้เธอเทมที่ฉันคาดใจเหงื่อแตกนึงจะให้เธอแลกคลิปที่นี้ ขัดใจเธอก็เลยยืมของคนข้างบ้านมาเธอมันยืมได้คือยืนทางหน้าต่างอะเธอนะบ้านมาติดกันยืนทางหน้าต่างก็เทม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 ให้น้องทั้งหลายนะแตกละเอียดเรียบร้อยเลยก็เอาลูกกระโพเลยเธอลูกกระโพเธอรู้จักไหมเดี๋ยวลูกกระโพนะมันมีอย่างเธอ เคยกินไหมอะลูกกระโพนะเนี่ยฉันป้ายเลยแหละลูกกระโพข้างในมันจะมีเม็ดเม็ดอร่อยอะเธอนี่ก็ทำจุ่มกับน้ำบูดูก็อร่อยเธอแต่นี่ฉันเอามาทำเป็นเนาะใส่ในแกงนะจ้าเธอจ้าแต่ว่าลูกกระโพนี่มันจะมีอย่างอะเธอตั้งกระทะแล้วก็เทน้ำมันเทกระเทเข้าไปอะเธอฉันเจอกระเทนู่นมาขี้การเด้อขี้การขึ้นเล็กคูดเธอนึงก็เลย <laughs> ขึ้นเล็กคูดแล้วก็เทมเครื่องแกงเล็กเดียวแล้วก็ใส่ลูกกระโพไปลืมบอกว่าลูกกระโพนี่มันต้องแช่เกลือก่อนเถอะแช่เกลือพอให้ยางมันออกเถอะเธอสังเกตเลยไหมเวลาลูกกระโพอันเธอไม่ค่อยเห็นเหล่าเลย ฉันคนโบราณตะกี้เด้อฉันคนโบราณตะกี้เด้อขี้กาดเลยก็เอาลูกกระโพเนี่ยใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็เห็นว่าในแกงมันไอ้เครื่องเคียงมันหน่อยนะฉันก็เลยใส่แตงมันคงเลือจากตู้เย็นนะเธอเอ้ยตู้เย็น <laughs> ก็เลยใส่ เสร็จแล้วก็ใส่เคยเธอ ให้เธอยีเคยให้ดีนะ แล้วก็ฉันก็เอาลูกมะม่วงแต่ว่าซื้อเนี่ย ที่ฉันทำส้มตำมันตั้งไว้มันสุก ก็เลยเอามาต้ม ต้มแล้วก็แหยะ แหยะ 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 ใส่ไปในแกงนั่นแหละเธอ เสร็จแล้วแกงดังพลุกพลัก พลุกพลัก พลุกพลัก เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งเข้าไปนะจ๊ะ รอให้น้องกุ้งแดง ตัวแดง สีชมพูนะเธอนะ สีส้ม สีชมพู แล้วก็กวน กวน ก็แรง ก็แรง โกเล โกเล เข้ากันเลย เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุง ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลทราย ใส่ผงนัวเธอ แต่ผงนัวใส่เยอะแยะอีก เพราะว่าช่องนี้ต้องการผงนัว นัวมากๆ อะเธอ เธอชอบมา โอ้ ใส่ดีปลีเข้าไปแล พริกใส่เข้าไป พอให้สวยเธอ เน้นสวยเป็นเรื่องใหญ่จ้ะ ช่องฉัน
ตักใส่จานให้
เรียบร้อยนะเธอจ๋า อร่อยดีเธอ อย่าลืมติดตามช่องชีวิตมีสิทธิ์เลือกที่จะเป็นได้นะ ก็เป็นเฟซ